สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอและแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องขัดมันปูน All New Marton ครับผม ส่วนประกอบหลักของเครื่องขัดมันปูน All New Marton นะครับ ใช้เครื่องยนต์ 6.5 แรงนะครับ ส่งกำลังผ่านสายพานหมุนผู้เล่ชุดเกียร์บล็อกครับผม ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นถาดขัดหยาบนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบขัดมันนะครับ จะมีจำนวน 4 ใบนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นปิดเครื่องครับผม ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นด้ามจับนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับระดับด้ามจับให้อยู่ในระดับที่พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับใบขัดครับ หมุนขวาจะเป็นการเปิดใบนะครับ ถ้าหมุนซ้ายจะเป็นการปรับระดับลงมาเพื่อระดับเสมอกับพื้นปูนครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการเตรียมเครื่องก่อนการใช้งานนะครับ อันดับแรกตรวจสอบน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับ ให้ได้ระดับตามที่ไม้วัดบอกนะครับ ต่อมานะครับ ให้ดูแลเรื่องกรองอากาศครับ ตรวจสอบทุกครั้งก่อนการใช้งานครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ใหม่ให้ทำการชโลมน้ำมันที่ฟองน้ำนะครับ ชโลมน้ำมันเพื่อดักฝุ่น และยืดอายุการใช้งานของเครื่องครับ จากนั้นทำการประกอบครับ การเติมน้ำมันนะครับ ใช้แก๊สโซฮอล์9195 ครับ ไม่แนะนำ E20 E85 ครับผม น้ำมันเครื่องใช้เบอร์ W40 ปริมาณ 0.6 ลิตรครับผม ก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับ แนะนำให้ลูกค้าตรวจสอบใบขัดมันปูนให้เข้ากับล็อกถาดขัดด้วยนะครับ ขั้นตอนการเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ on off ครับ เราจะไม่ได้ใช้นะครับ เราจะไปใช้ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดเครื่องนะครับผลักมาด้านหน้านี้จะเป็นการเปิดเครื่องผลักมาด้านหลังนี้จะเป็นการปิดเครื่องครับผม ก่อนสตาร์ทเราดันตัวนี้นะครับมาที่ด้านหน้านะครับ จากนั้นทำการเปิดโช้คครับทำการสตาร์ทครับผม จากนั้นดันโช้คกลับครับผม จากนั้นทำการเร่งเครื่องพร้อมใช้งานได้เลยครับ การขัดหยาบเราจะใช้ถาดขัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 100 เซนติเมตรในการขัดหยาบนะครับ ต่อไปจะเป็นการขัดมันขึ้นเงา ก่อนการเริ่มขัดให้ผู้ใช้งานถอดถาดขัดออกจากเครื่อง โดยการปลดล็อกใบขัดกับถาดขัดออกจากกันครับ แนะนำให้ลูกค้าเปิดหน้าใบขัด 1 เซนติเมตรเพื่อลดการสั่นสะเทือนของเครื่อง และทำให้เครื่องทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ต่อไปจะเป็นการบำรุงรักษานะครับ หลังการใช้งานทุกครั้ง แนะนำให้ล้างทำความสะอาดใบขัดและถาด เพื่อป้องกันไม่ให้ปูนเกาะใบขัดและถาดขัดครับผม แนะนำลูกค้าถ่ายน้ำมันเครื่อง 100 ชั่วโมงแรกนะครับ 1 ครั้ง หลังจากนั้นทุก 200 ชั่วโมงต่อครั้งครับ การทำงานของเครื่องนะครับ ควรทำงาน 4 ชั่วโมง พัก 1 ชั่วโมงครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องครับ แนะนำลูกค้าทำการอัดจระบีทุกครั้งหลังทำการถ่ายน้ำมันเครื่องครับผม ข้อควรระวังในการเคลื่อนย้าย ให้ผู้ใช้งานยกเครื่องให้ด้านท้ายสูงกว่าด้านหน้าเครื่องเสมอ เพื่อป้องกันน้ำมันไหลย้อนขึ้นหัวลูกครับ